สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับ ผมลุงธัชพารวยนะครับลุงธัชพารวยวันนี้ มาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่ 17 มกราครับ17 มกราคม65นะครับพี่น้องครับ17 มกราคม65จะเป็นงวดแรกของปี65ครับที่ลุงธัชจะมาพบมาเจอพี่น้องครับ วันนี้ผมจะใช้เลขวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัว2สูตรนะครับถ้า2สูตรนี้ตัวเลขไม่ตรงกันพี่น้องครับ เราจะได้ เลข2ตัวล่างตรงๆอยู่8ชุดครับ แต่ต้องถูกทั้ง2ชุดด้วยนะครับถึงจะ ได้แบบนี้ครับ มาครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับฟังคำเตือนกันเลยดีกว่าครับแล้วรับชมพร้อมกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่นำเสนอท่านต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับมาครับฝากและเตือนแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะมาถึงตัวสูตรและวิธีทำกันพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องเดินทางกับต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัด กับกรุงเทพก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ มาครับสูตรมีอยู่ว่าแบบนี้ครับสูตรที่1ลุงธัชให้ใช้หน่วยล่างบวก110หน่วย110หน่วยครั้งที่4ผลบวกได้เท่าไหร่ก็บวกอีก1ส่วนสูตรที่2ให้ใช้หน่วยล่างครับหน่วยล่างอะไรก็บวกไปอีก1ก็จะได้อยู่อย่างละ2ตัว และในวันนี้ผมจะคำนวณจากงวดวันที่16 พฤศจิกาครับ เอาไปใช้1ธันวาครับ เรามาดูกันครับว่าเลข2สูตรนี้มันจะได้อะไรสำหรับงวดนี้พี่น้องครับ เริ่มเลยนะครับแต่ก่อนจะเริ่มพี่น้องครับลุงธัชเกือบลืม ขอฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชครับขอบพระคุณมากๆพี่น้องครับมาครับผมคำนวณเลยทีนี้ หน่วยล่างบวก110ที่4ลุงธัชทำ มาร์กสีไว้นะครับเอา4ตำแหน่งที่เป็นสีนี้นะครับชนกันบวกกันแหละครับ มาบวกเลยครับ7บวก2ได้9บวก3บวก4ได้3บวก5ได้8ครับงวดนี้เราได้8ครับสูตรที่1ได้8บวกอีก1ได้9นี่คือตัวเลขสูตรนี้ได้ครับได้8กับ9เรามาดูสูตรที่2พี่น้องครับมันจะได้อะไรครับจะเอามาชนกับสูตรนี้นะ มาดูสูตรนี้หน่วยล่าง เป็น7 เราได้7และ8ครับ7บวก1ได้8 2สูตรนี้ จะได้อยู่แค่นี้ครับ แต่บังเอิญว่างวดนี้มันมาชนกันที่8พี่น้องครับ มันจะมาชนที่8ถ้าแบบนี้เราจะได้วิ่ง8ครับ จะมีอยู่2กรณีพี่น้องครับถ้ามาลักษณะนี้ วิ่ง8หรือรูด8ครับ หรือถ้า8ตัวนี้ไม่มาจะออก7997ทันทีพี่น้องครับนี่คือ ตัวที่เราจะใช้ทั้งหมดก็คือวิ่ง8หรือรูด89หาง และอีกตัวหนึ่งที่จะต้องซื้อก็คือ7997เพราะว่าถ้า8ไม่มามันจะออกตัวนี้ทันที มาครับคำนวณจาก16พฤศจิกามาใช้1ธันวาครับ0772582ตัวล่างออก82ก็จะถูกวิ่ง8นะครับถูกวิ่ง8พี่น้องครับ นี่ถูกวิ่ง8ตัวนี้ เราก็จะถูกวิ่ง8และรูด8ครับ โอเคนะครับมาครับทีนี้เรามาดูงวดต่อไปครับผมจะคำนวณ1ธันวามาใช้16ธันวานะครับ หน่วยล่าง2บวก4ได้6บวก1ได้7ตัวแรกคือ7บวกอีก1 8สูตรที่2ก็คือหน่วยล่างครับเป็น2บวกอีก1เป็น3มาดูงวดนี้พี่น้องครับ2สูตรนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันถ้าแบบนี้เราจะได้2ตัวล่างตรงๆอยู่8ชุดครับ8ยังไงครับ2882 2772 3883 3773เท่านั้นครับจะได้อยู่8หาง มาครับมันออกอะไรครับ1ธันวาไอ้16ธันวาครับ6 3 9 2 3 5 2ตัวล่างออก8 3สูตรนี้ก็จะถูก8สูตรนี้ก็จะถูก3นี่ครับง่ายๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวงวดสุดท้ายงวดนี้นะผมจะตัดด้วยคู่คี่อีกครับ ถ้าเมื่อชนกันแล้วนะ ถ้ามันชนกันได้ผมจะตัดด้วยคู่คี่มาครับทีนี้ก็ยังมาถึงงวดวันที่16ธันวาเอามาใช้30ธันวาพี่น้องครับไปเลยครับ3บวก5เป็น8ครับ8บวก2เป็น0ครับ0บวก2เป็น2เราจะได้ตัวแรกคือ2 2บวกอีก1คือ3 สูตรที่2มาครับทีนี้ ที่2หน่วยล่าง ก็คือ3นะครับที่จะมาใช้เราจะได้3บวกอีก1ได้4ครับ งวดนี้2กับ3กับ3กับ4อันดับแรกมาดูตัวเลขที่มันชนกันที่3ครับงวดนี้ ถ้าชนแบบนี้ได้อะไรครับได้วิ่ง3วิ่ง3วิธีใช้จะมีอยู่หลักๆก็คือวิ่ง3และก็รูด3ครับ รูด3จะได้อยู่19ตัว หรือ อีกช้อยหนึ่งก็คือจะต้องซื้อ4224ถ้ากรณี3ไม่มาตัวนี้3ไม่มานี้3ไม่มาจะเหลือ4กับ2จะซื้อ2442ทันที โอเคนะครับตรวจเลยครับมันออกอะไรครับ30ธันวาที่เพิ่งออกผ่านพ้นไปครับ819068 2ตัวล่างออก36พี่น้องครับ36จะถูกวิ่ง3รูด3โอเคนะครับพี่น้องครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดปัจจุบันครับขอให้สูตรลุงทัศน์เดินต่อนะครับ ผมจะคำนวณ30ธันวาไปใช้17มกราคมครับ ไปเลยครับคำนวณเลยครับพี่น้องครับหน่วยล่าง6บวก4ได้0บวก1ได้1บวก9ได้0งวดนี้เราจะได้0บวกอีก1ได้1นี่ครับตัวที่จะใช้ และตัวที่2ครับ สูตรที่2ตามมาครับที่จะเอามาชนกับสูตรนี้ หน่วยล่างเป็น6พี่น้องครับ6เราจะได้6บวกอีก1เป็น7ครับ นี่ครับ นี่คือตัวเลขที่เราได้แล้วครับสำหรับ2สูตรนี้ จะได้อยู่8ชุดยังไงครับมาดูครับ06ชนกันนี่นะสูตรนี้มาชนสูตรนี้ จะได้06 60 07 70 16 61 17 71นี่ครับได้อยู่แค่นี้พี่น้องครับ มา แค่นี้ลุงธัชยังไม่พอครับ ผมจะตัดด้วยคู่คี่ ล่างครับคู่คี่ล่างนะ คู่คี่ล่าง ทำไงครับ ผมให้ใช้10ที่3พี่น้องครับ ใช้10ครั้งที่3เป็นตัวกำหนดครับถ้า10ที่3เป็นเลขอะไรก็ให้ใช้ตามนั้นครับอย่างงวดนี้10ที่3เป็น4 4เลขอะไรครับเลขคู่งวดนี้เราได้คู่ วันนี้ได้คู่ ออกอะไรครับออก8 2มี8กับ2เลขคู่ และงวดนี้ครับ10ครั้งที่4เป็น8ก็คู่อีกครับ หมายถึงใน10หน่วยล่างนะครับจะต้องมีเลขคู่1ตัว ออกอะไรครับออก8 3ก็มี8เป็นเลขคู่ และงวดนี้ครับเป็น7 7คือเลขคี่งวดนี้ได้คี่ ออกอะไรครับออก3 6 3ก็คือเลขคี่พี่น้องครับ และงวดนี้ครับเรามาดู10ครั้งที่3คือ4 4เป็นเลขคู่ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงครับเอามาใช้ได้ยังไงเพราะว่ามันคี่คู่แบบนี้ ผมจะให้ทำแบบนี้ครับอันดับแรกเรามองที่เลขคู่ก่อนครับอย่างตัวนี้06มีเลขคู่คือ0กับ6เลขคู่60ก็เลขคู่07ก็เลขคู่ ภายใน2ตัวนี้พี่น้องครับจะต้องมีเลขคู่อยู่1ตัวเพราะว่า สูตรของเราบังคับด้วยเลขคู่16ก็มี6เป็นเลขคู่17นี้ไม่มีเลขคู่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ตัดได้2ตัวคือ17กับ71ไม่น่าจะมาพี่น้องครับ จาก8ตัว เราก็จะเหลืออยู่6ตัวก็กระชับเข้ามาอีกครับ กระชับเข้ามาอีก แล้วทีนี้ ถ้า ลุงธัชจะไปตัด ผมจะตัดด้วยสูตรนี้ครับที่สูตรนี้ผมลงที่ช่องใหญ่ลุงธัช Channel นะครับ เป็นเลขวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวเหมือนกันพี่น้องครับ เป็นเลขวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวเหมือนกัน มา งวดสุดท้าย สูตรนี้ได้4กับ3สูตรนี้ได้5กับ1มาดูครับสูตรนี้มี4ไหม4ไม่มี ต่อไปดูที่3ครับถ้าเอา3มาตัดมีไหมไม่มี3ครับ3ไม่มีพี่น้องครับต่อไปคือ5ครับ เอา5มาตัด ในนี้ไม่มี5ครับ ไม่มี5ต่อไปก็คือ1ครับอันนี้งวดสุดท้ายแล้วนะครับ2สูตรนี้ได้แบบนี้ อันนี้ได้1ครับมาดู1จะมีติด1อยู่ในสูตรนี้แล้วเลขที่ติด1มีกี่ตัวครับ เลขติด1มีอยู่2ตัว นี่นะครับ จะเหลือ16กับ61พี่น้องครับ1771ไม่เข้าในเลขคู่ถ้าใครอยากจะกันก็เป็นตัวกันก็ได้ครับตัวนี้ ผมจะไม่เน้นเต็มสีตัวที่เน้นที่สุดคือ6116นี่ครับถ้า กรณีนี้ถูกนะครับ ถ้า1มันมาตรงกับสูตรนี้ ในนี้จะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดหรือในนี้มีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดครับเพราะตัวเลขไม่ตรงกัน จะมีตรงก็คือ1ครับ มี1ตัวนี้ที่ตรงกับสูตรนี้เอามาตัดกันเหลือ1ถ้าใครจะวิ่งสูตรนี้ให้วิ่ง1ครับ สูตรนี้ให้วิ่ง1นะ เพราะว่ามาตัดกับสูตรนี้มันได้1ครับ เอามาชนสูตรนี้ก็เป็น1 6 6 1 1 7 7 1แต่ในนี้มันไม่มี6มี7ไม่รู้สูตรไหนจะผิดครับ อย่างงวดนี้ถ้าชนกัน อย่างนี้ได้วิ่ง5อันนี้ได้วิ่ง8จะออก58เลย อย่างงวดนี้ได้7กับ8ก็จะมาชน8สูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ได้2กับ3ก็จะมาชน3กับ2ก็ได้ตัวนี้แต่เราก็จะเน้นได้ และงวดนี้อันนี้ได้3กับ4มาชนที่วิ่ง3สูตรนี้ได้3กับ9สูตรนี้ได้6ก็จะไม่เน้นที่3มาชนตัวนี้ก็จะมาวิ่งใส่ตัวนี้ และงวดนี้ครับมันแปลกตรงว่าสูตรนี้ได้5กับ1สูตรนี้ได้4กับ3เมื่อมาตัดกันแล้วครับมันจะมาชนที่สูตรนี้ครับที่1ตัวนี้ ส่วนอีกสูตรหนึ่ง4กับ3มันไม่มาไม่รู้ตัวไหนจะถูกแล้วครับ6กับ7อันนี้ กับ4กับ3อันนี้ ถ้ากรณีสูตร6กับ7ผิดถ้า1มาอีกตัวหนึ่งก็คือ1441พี่น้องครับ เอามาจากไหนก็เอา1441 1331นี้แหละ อ่ะตัวกันอีกตัวหนึ่งถ้าใครอยากใช้นะอยู่ที่พี่น้องนะครับลุงธัชมีหน้าที่หาข้อมูลให้ดู ก็จะเหลือ14และ41เท่านั้นครับ ถ้ากรณีที่6กับ7ผิดแต่1นี้ผมคิดว่ามันน่าจะมาแล้วล่ะเพราะมันชนกัน2สูตร พอ1มาผมเอามาชนสูตรนี้มั่ง1441 1331นี้ผมไม่เขียน31ผมไม่เขียนเพราะว่ามันได้เลขคู่ผมว่ามันไม่น่าจะมา ก็จะได้อยู่แค่นี้ครับ นี้ก็คือตัวกัน กรณีที่6กับ7ไม่มาผมเอา1 2สูตรนี้มาชน4กับ3โอเคนะครับพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับ ก่อนจะจากกันผมลุงธัช Channel ครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจ ให้ลุงธัชด้วยดีตลอดมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับมาครับท้ายสุดสุดท้ายและขอให้ถูก2ตัวล่างตรงๆงวดนี้ผมเน้นที่6กับ1 1 6 6 1 วิ่ง 1 โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ